ออกกำลังกาย ไหนดิดูหน้าดิ ไปเล่นไหน
ไม่มีคนร่มแต่เดินไม่มีคนต้ม
ยูโรต้องปลดก่อนลูกต้องปลดก่อน
มันเล่นไม่ได้เขาบอกว่าห้ามเล่น ห้ามเล่นอ่ะมันพังแล้ว ที่เขามาซ่อมก่อน
นั่งได้ไหมคะ ยก ตัวขึ้นเดียว นั่งได้ไหมคะ
หนูนั่งได้ไม่เป็นไรแต่ว่ายังช่วยไม่ได้
ยังไม่ได้จับเดี๋ยวตีข้าวนะ
หนูไม่เอาอ่ะ
ก็หันหลังนั่งสิ
ทำไมอ่ะ กลัว
ยัง
ไปปีนในนี้ก่อนไหม แม่พาไปโหนโหนก่อนไหม เอาไปโหนโหนก่อนปะ รอคิวรอคิว โหนโหนโหนเนี่ยโหนเนี่ยเอาโหนเนี่ย โหนเนี่ยโหนเนี่ยโหน สองมือ สองมือสิ เออเอาเปลี่ยนมือ โอ้โห อันนี้ เอาไปปะ ไปถึงสิ
มายัง
หยุดหยุด
จะโดดลงสิให้มันหยุดเองก่อนสิ โดดอยู่หน้ามัม
เอาไปให้น้องว่าน้องอยู่เล่นใช่ไหม
ขึ้นมา
เล่นไม่ได้พี่วิทย์มันชำรุด
อ้าวชำรุดตาย
อะไรอ่ะยืม
จับจับจับ จับ ห้ามปล่อยนะ
น้อง
ห้ามปล่อยนะ
เอายูโรไปเป็นไหม ทำไมอ่ะจะลงแล้วเหรอ อ๋อจะลง กลัวไหมสนุกไหม แรงๆไม่ได้เดี๋ยวตก แต่ตกกันหนูร้องไหมล่ะ ตกกันหนูร้องไหมคะ จะลงถ้าลงบอกนะลงบอกนะจะลงหรือยังคะ ลงก็บอกเดี๋ยวตาไปเอาลงให้
เมื่อวานมันมา6 ตัว ตอนเช้ามาอีก2 ตัว เรารับไป2 ตัวที่เหลือ
ชิงช้าชิงช้า
อะไรอีกอะคะ
ไม่จะไป
ไปไหน
มาแกว่งให้หน่อย
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เล่นหน้านี้เลย
อะไรคะ เอ๊ะอะไรอ่ะ หืม ทำไมอ่ะ ให้น้องเล่นด้วยเหรอ น้องเดิมน้อง คลานเดี๋ยวน้องสกปรก น้องเข้าปากนะเอาของ เดี๋ยวพอคลานนะมือเปื้อนเข้าปาก ยูโรเล่นเองนะนุ โยกเยกเลยโยกเยกเนี่ยโยกเยกเลยเนี่ย ร้องเพลงโยกเยกด้วยเร็ว โยกเยกโยกเยก โยกเยกโยกเยก จับดีๆนะคะ หมุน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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวเร็วเดี๋ยว พลาดตกลงมา หันหน้ามาสิเนาะเนาะ มา ให้ใครนั่งอ่ะ น้องไม่จับเนี่ยน้องก็ตกอะสิ ระวังตกนะ สูง นั่งไม่ถึง
ตัวก็จงเป็น ตัวก็จงเป็น
อ๋อลงเป็นเหรอลูก ระวังนะ ระวังจับด้วยสิ ไปไหนอีกอะ
เล่นอันนี้
จับดีๆนะจับดีๆนะ ไหนอะ แป๊บเดียวเอง ยังไม่ได้เหือเลยเนี่ยจะไปไหนอีกต่อ ไปไหนต่อ ไหนต่อ
ตรงนู้น ต้องบอกใจนะ
ไม่ต้องเปิดลูกไม่ต้องเปิด ออกไปเล่นสิ หนีน้องทำไมอ่ะลูก ใครมาเนี่ย เดินเนี่ยเดินเดินเดิน เดิน ลุกขึ้นเดิน ลุกขึ้นยืน
ใครมา
<laughs> มองใครอะพี่คะยูโร มองใคร อ๋อ
ไปตรงนู้น
ก็ไปสิเดินไปสิไม่เท่าตามไป
จะไม่ล้างน้ำเลย
ไม่ต้องไปล้างบ้านเลยไม่เนี่ยไม่เปื้อนไม่เปื้อนไป ไปล้างที่บ้านไปอาบน้ำเลยยังไม่ได้อาบน้ำลูกไป
ข้างนอก
ไปอาบน้ำไป
ข้างนอก
ไปล้างตรงไหนอ่ะ
ไปล้างข้างนอก
ก็ล้างก็เปียกอ่ะสิหนูใส่รองเท้าไม่ได้ถอดรองเท้าสักหน่อยไม่เปื้อน ไปล้างบ้านเลยไปลูกไป